สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาขอพูดคุยกับคุณลูกค้านะเกี่ยวกับซอสวูสเตอร์ตราไก่งวงขนาด สามร้อยซีซี ซึ่งวันนี้ดิฉันได้นำของจริงมาให้คุณลูกค้าได้ชมกันและได้อยู่ในมือของดิฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือขนาด สามร้อยซีซี ของเรานะคะ ซึ่งคุณลูกค้าอาจจะเห็นได้มากที่สุดในซุปเปอร์มาร์เก็ตในประเทศไทยณเวลานี้นะคะ และก็สูตรสองนี้กำลังเป็นที่นิยมกัน นะคะ วันนี้นะคะจะนำ ตัวซอสตัวนี้นะคะ มาพูดคุยเนื่องจากว่ามีหลายประเด็นที่อยากจะอธิบายให้คุณลูกค้าได้รับฟังกันนะคะ หากคุณลูกค้าซื้อซอสขนาด สามร้อยซีซี ของเราไปไว้ที่บ้านแล้วนะคะ เพื่อใช้เหยาะใช้ปรุงนะคะ ตั้งอยู่บนโต๊ะอาหาร หากตั้งอยู่บนโต๊ะอาหารนานๆเนี่ย ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมเขย่าขวดก่อนทุกครั้งค่ะ เนื่องจากว่าตะกอนของเครื่องเทศนะคะ จะไปนอนอยู่ที่ก้นขวดนี้ค่ะ เราต้องเขย่าให้ตะกอนของเครื่องเทศนะคะ ขึ้นมากระจายให้ทั่วในตัวซอสก่อนค่ะ แล้วถึงนำไปใช้ เมื่อคุณลูกค้าเปิดฝาขวดออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ข้างในจะเป็นฝาขวดที่ดีไซน์แบบนี้นะคะ คือมีกรวยตรงกลางและมีฐานสูงขึ้นมานิดนึง ดีไซน์นี้นะคะ เนื่องจากว่าเวลาเหยาะซอสใช้แล้วเนี่ย ซอสจะไม่ไหล ย้อนกลับและย้อยลงมาเลอะอยู่ที่ปากขวดบริเวณนี้ หรือไหลย้อยลงมาเลอะฉลากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเหยาะกันแบบสดๆเลยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูกันว่ามันจะเลอะเทอะเปรอะเปื้อนหรือไม่นะคะ อันนี้คือคลิปไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะ อยู่ในมือของดิฉัน แต่เดี๋ยวจะขอเอื้อมไปหยิบชามนิดนึงค่ะ สมมุตินี่คือชามอาหารของคุณลูกค้าที่คุณลูกค้าประสงค์จะเหยาะซอสวูสเตอร์ตราไก่งวงใช้นะคะ นี่นะคะ ข้างในนี้ก็มีซอสอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เขย่าขวดแล้วนะคะ เหยาะค่ะ เมื่อเหยาะเสร็จแล้วนะคะ ยกขึ้น ขอวางชามนิดนึงค่ะ มาดูปากขวดนะคะ ไม่เลอะเลยเห็นไหมคะ ซอสไม่เลอะเลย ไม่เลอะไหล ทั่วตรงขอบนี้เลย หรือว่าไหลลงมาตรงนี้เลย ไม่มีเลยนะคะ ปิดฝาขวดวาง คุณลูกค้าก็จะเห็นแล้วนะคะว่า ซอสวูสเตอร์ตราไก่งวงขนาด สามร้อยซีซี ของเราสะดวกและน่าใช้ขนาดไหน ปากขวดไม่ไหล เลอะเทอะนะคะ และกรวยเวลาเหยาะใช้ก็ง่ายมาก ซอสไม่ออกมามากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ สะดวกมากค่ะ ก็หากลูกค้านะคะสนใจซอสวูสเตอร์สำหรับตั้งโต๊ะไว้เหยาะไว้ปรุงอาหารนะคะ กลิ่นของซอสของเราเนี่ยหอมเครื่องเทศมากนะคะ ดิฉันก็ขอแนะนำเลยค่ะว่าสูตรสองขนาด สามร้อยซีซีเนี่ยเหมาะแล้วก็สะดวกสบายในการใช้มากค่ะ ขอแนะนำค่ะ